บอกง่ายๆเนาะ ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมเลย จังสิมาหลวงตาเนาะ เพราะอะไรเพราะบาปหยาบๆมัน เกิดร่วมอยู่ มันมีพลังอยู่ เพราะฉะนั้นสมาธิมันจึงไม่เกิด เพราะฉะนั้นจึงให้สมาทานศีลแปดซะด้วยวันนี้นะ เห็นไหม เมื่อเรามีศีลแล้ว เราก็สบายใจ เคยทำบาปอะไรมาก็ตามถ้ามาสมาทานศีลแล้วชื่อว่าเรามีศีลครบสมบูรณ์บริบูรณ์มันก็สบายใจ เห็นไหม เพราะศีลทำให้จิตสบาย สมาธิจึงจะเกิดขึ้นเมื่อสมาธิเกิดขึ้น สัพพกิเลสน้อยใหญ่ก็จมลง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  จิตใจก็ผ่องใสขึ้นมาปัญญาก็เลยเกิดเพราะเห็นนี่ เห็นไหม นี่เพราะฉะนั้นจึงขอฝากเอาไว้อิริยาบถย่อยสั้นๆเด้อ ผู้ใดเคยภาวนามาแล้วยกมือให้หลวงตาเบิ่ง เคยภาวนามาแล้ว ยกมือเบิ่ง มีผู้เดียวสมบัติ ไม่ผู้นึงบอกยกจังที่มันก็บ่เห็นแล้วเว้ย เอาฟังเนาะ อิริยาบถอย่าง เดี๋ยวปู่ก่อนท่านจะแนะนำให้ ยืนเดินนั่งนอน คือการเจริญภาวนาต้องภาวนายืนก็ภาวนาได้เดินก็ภาวนาได้ นั่งก็ภาวนาได้แม้นอนก็ภาวนาได้ เห็นไหม ส่วนหลวงตาจะเพิ่มอิริยาบถย่อย คนส่วนมาก เข้าใจยาก อิริยาบถย่อย หลวงตาไปพูดที่ใดๆก็ตามบางทีก็เป็น ร้อยเป็นพันเป็นหมื่น อย่างไปพระธาตุพนม ญาติโยมไปประพฤติปฏิบัติธรรม หลวงตาพูด โยมบางส่วนก็เข้าใจบางส่วนก็ยังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นฝากไว้อิริยาบถย่อยเด้อ นะ ถามภาษาบ้านเฮาจ้ะ ตัดแขนมันบ่บางอย่าง แม่นบ่ เป็นอย่างบางอย่าง นั่นแหละ เดี๋ยวภาวนา นะ ฮะ ภาวนาว่าจังได เด้อ เห็นไหม เราจะสอนอยู่ก็ตามเรียนอยู่ก็ตามเราจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ทานข้าวทานอาหารอะไรก็ตามอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันภาวนาได้ทั้งหมดจำไว้เด้อ ถ้ายกมือก็ยกมือหน่อยวางก็วางหน่อย ถ้าเกาก็เกาเนาะเกาหนอเกาหนอ แล้วก็วางหน่อย บุญเกิดตลอด อันนี้บุญในภาคภาวนา ขยับตัวก็ขยับตัวเนาะขยับตัวหน่อย เห็นไหมลุกก็ลุกหนอลุกหนอนั่งก็นั่งหนอนั่งหนอ เห็นไหม บุญมันจะเกิดบาปมันจะแทรกยาก เพราะบาปนี่มันมีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดบุญก็มีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด นี่เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเฝ้าลูกหลัก เฮ้ย ยังว่าอยู่ในเพิ่นห้ามลูกได้ธรรมดา เห็นบ่ มานั่งซะก่อนมา บ่เป็นหยังดอกอดเอาหน่อยเดียวชั่วโมงเดียวนึงเขาสอนนักเรียนก็2 ชั่วโมงยังสอนอยู่ หลวงตาว่า คันลูกไปจังซี่ผิดหลัก คันพระนี่ปรับอาบัติคนนี้ ถ้าครูบาอาจารย์ยังให้โอวาทอยู่ ถ้าใครออกแสดงว่าขาดมารยาท เห็นไหมเป็นบาป คันเฮาไปบอกอย่างนี้จะผู้ใดหนี เพราะบาปมันให้ผลเพราะนั่นไหน ต้องคิดไหน อันเรื่องมันนี่เด้อ เพราะฉะนั้นคันจำเป็นอีหลีอีหลีขอโอกาส คันจำเป็นอีหลีนะ จังสินะ เด้อ หลวงตาก็อยากให้มันเป็นบาป คันสั่นเฮาเว้าบ่มีผู้ฟัง เป็นหยังเขาจะบอกฟังเฮาเพราะว่าเฮาบ่ฟังผู้อื่นบาปมันให้ผล ขนาดลูก บอกน้ำลูกลูกยังบ่ฟังบางทีลอยปัดลอยปัดลอยปัดก็อย่างมาก ย้อนผู้เคยเป็นมา ว่าจังสีสา แต่ที่ไปโทษนักเรียนแต่นักเรียนนี่ ไม่ต้องไปพันว่า เจ้าของเราลอยเรื่อย เขาโรงเรียนก็ลอยปัดลอยปัดไปแน่ก็ไปแน่ ว่านั้นเป็นครูเลยนักเรียนมันก็ได้จังสันตัวละ กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม จากนี้จังว่าหลวงตาศึกษาธรรมของเรา มีแต่กรรมทั้งนั้นเฮาสร้างเอียงมามันจะให้ผล สุดอย่าง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้เพื่อเราจะได้เข้าใจ เมื่อเราเข้าใจเราประพฤติปฏิบัติถูกต้องคนจะเกรงใจเรา เห็นบ่ คันเฮาสร้างความดีสมบูรณ์เกรงใจอีหลี จังสินะเอาสั้นๆซะบัดนี้ เด้อ เกาหัวกับเกาเนา เกาหนอเด้อเกาธรรมดานี่แหละ นี่เกาหนอเกาหนอบุญก็เกิดไปเอาสติมาไว้นี่ได้ นี่เอาสติมาไว้หัวนี่เกาหนอเกาหนอวางหนอ เห็นบ่ขยับตัวขยับตัวหนอขยับตัวลุกก็ลุกหนอนั่งก็นั่งหนอ แปรงฟันก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอบุญเกิดตลอดเลย เห็นบ่ ล้างหน้าก็ล้างหน้าหนอล้างหนอแปรงฟันก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอ เห็นบ่ กินข้าวก็กินหนอกินหนอเคี้ยวหนอกลืนหนอนึกในใจอยู่จังสิ เอาไหลไปได้บุญหลวงตาว่า เห็นบ่ เดี๋ยวฝากไว้ นุ่งเสื้อนุ่งผ้าอยู่สถานภาวนาได้ คันเพิ่นอยู่เราแบบปั๊บเราถอดปั๊บเราไปแล้วกูถอดใส่นอกกันมา เห็นบ่บ่จักมันจะของถอดเกิด จักเอาไว้ใส่มันจังสินะเพราะฉะนั้นก็จะให้มีสติเพื่อบาปจึงเกิดไม่ได้ แล้วบุญจะไหลลงจิตใจของเราตลอดเวลา สอนหนังสืออยู่ก็ตามทำงานอะไรต่างๆก็ตามอยู่ที่บ้านที่เรือนก็ตามทุกอย่าง ให้มีสติสัมปชัญญะ ฝากไว้สนิทสักก่อนเด้อวันนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะก็สมควรแก่โอกาสและเวลา ขอความสุขความสงบความร่มเย็น ความเจริญรุ่งเรืองในธรรมความรู้แจ้งแทงตลอดในธรรม จงบังเกิดมีแก่คณะครูอาจารย์ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอ
สา
ญ
ธุ
สาธุดังๆพร้อมกัน
สาธุ
ได้บุญน้อยนิดเดียว เพราะไอ้เนี่ย สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุพร้อมกันดังๆ
สา นิพพานะปัจจโยโหตุ
ได้สี่บุญตลอดเลย ชื่อไว้
สา
โลกมนุษย์เป็นโลกแห่งการศึกษาเรามาเพื่อศึกษา เพราะทุกชีวิตมันต้องแก่เจ็บป่วยตาย ก็พลัดพรากจากกันและกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมสิใส่บาตรกับสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะ
ฝากไว้เอานิมนต์ผู้กองบัดนี้
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
ถ้าวันสาธิตเดินกรม ก็พอดี เดิน30นั่ง30แผ่เมตตาเสร็จแล้วก็ ทานอาหาร
ค่ะ กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระครูภาวนากิจจา